พุทธศักราช 2467 สมเด็จฯ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ได้เสด็จไปกัมพูชา ขณะนั้นอยู่ในปกครองของฝรั่งเศส ทรงพระนิพนธ์เล่าไว้ในเรื่องนิราศนครวัด ซึ่งได้เสด็จไปถึงเมืองอื่นๆ ด้วย ได้แก่ พนมเปญ เสียมราฐ เลยไปถึงไซ่ง่อน สถานที่โปรดไปเที่ยวชมคือบรรดาปราสาทหินสำคัญแทบทุกแห่ง เช่น นครวัด บายน พนมบาเกง ปราสาทตาแก้ว ตาพรหม บันทายสรัย และบาปวน เนื่องจากทรงแต่งเป็นร้อยแก้ว แต่ทรงดำเนินเรื่องแบบนิราศ จึงทรงแต่งกลอนนำไว้ตามธรรมเนียมบอกผู้อ่านไว้ว่า มีกลอนนำสักนิดเหมือนติดแวว พอเนื่องแนวแบบนิราศปราชญ์โบราณ มิฉะนั้นจะว่าไม่ใช่นิราศ ด้วยเหตุขาดคำกลอนอักษรสาร กรุงศรี ร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย